มาแล้วครับเลขเด็ดเชียงใหม่งวดนี้หวยออกวันเสาร์ แฟนๆเช็คด่วนเลขไหนเลขดัง เลขไหนมาแรงห้ามพลาดสวัสดีครับแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็ได้มีเลขเด็ดจากเลขเด็ดเชียงใหม่ เลขเด็ดที่คอหวยรอคอยนะครับ ซึ่งเลขเด็ดเชียงใหม่ในงวดนี้นั้นบรรดาแผงใหญ่ๆตามจุดต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเลขที่คนนิยมซื้อไว้ก็จะเป็นเลขปีใหม่พศ และเลขคริสตศักราชนะครับ สองศูนย์สองห้า สองห้าหกแปด รวมทั้งเลขตรุษจีนปีนี้ก็คือ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ซึ่งราคาหวยก็ยังอยู่ในระหว่าง หนึ่งร้อย บาทหวยชุด หนึ่งร้อยสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบ ตามลำดับครับโดยคุณพันนีนะครับแม่ค้าขายหวยย่านเชียงใหม่ลำพูนสารภีเผยว่างวดนี้ก็ขายได้ดีเลขที่คนนิยมซื้อก็จะเป็นเลขปีใหม่ สองห้าหกแปด สองศูนย์สองห้า ส่วนเลขอื่นก็จะเป็นเลขวันตรุษจีนก็คือ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า และยังมีเลขเด็ดจากเลขปฏิทินจีน แปดห้าเก้า แปดห้าหก ห้าแปด หกแปด หกเก้า ส่วนเลขมงคลนั้นประชาชนนิยมซื้อเลข สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สองหก สองแปด หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสองหก และ ห้าสองแปด นอกจากนี้เซียนหวยบางท่านยังนำเลขของประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ก็คือคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นเข้ามารับตำแหน่งวันที่ ยี่สิบ มกราคมมาเสี่ยงโชคด้วยนะครับก็คือเลข สี่เจ็ดเจ็ดสี่ และยังมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชา สิบสอง กุมภาพันธ์ที่พระสงฆ์มาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ รูป และยังมีวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้หลายๆท่านก็นิยมซื้อไว้เช่นกันนะครับและที่พลาดไม่ได้ก็คือคุณพลอยไพริน ซึ่งเป็นเจ้าแม่คำนวณหวยจากหนดวงดาวต่อยอดเลขเด็ดจากภาคเหนือนะครับซึ่งมีชื่อในด้านการคำนวณเลขเด็ดมาฝากแฟนๆนะครับโดยคุณพลอยไพรินนั้นเผยว่างวดนี้หวยออกในวันเสาร์หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเลขคู่วันคือเจ็ดเลขคู่มิตรคือแปด เก้าเลขสองตัวที่รวมให้มี เจ็ดแปด แปดเก้า เจ็ดเก้า สองห้า หกแปด หกหนึ่ง แปดสาม ห้าแปด สี่ห้า ห้าเก้า สามหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง แปดสี่ สี่เก้า หกสี่ สามสี่ ส่วนเลขสามตัวนั้นคุณพลอยไพลินเผยว่า ก็จะประกอบด้วยเลข หกแปดเก้า ห้าแปดเก้า สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า หนึ่งห้าแปด สามแปดเก้า หกหนึ่งสาม หกแปดแปด แปดเก้าแปด แปดเก้าเก้า หกหกสี่ สี่สี่แปด สามสามแปด หกสามสาม หกหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่ง สี่สี่ห้า สี่เก้าเก้า แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าห้า แปดแปดห้า ซึ่งงวดนี้ให้ระวังเลขเบิ้ล ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงตามตำรา อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ แฟนๆ โปรดใช้วิจารณญาณครับ